สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พี่พามาพบกับ SolarEdge Home Battery และ SolarEdge Backup Interface ค่ะ นอกจากโซล่าที่เราใช้กันทุกวันนี้แล้วนะคะ เราก็ยังสามารถสำรองไฟจากโซล่านั้น และใช้ตอนไฟดับได้ด้วย มาดูกันค่ะ ว่าของเรามีฟีเจอร์อะไร แล้วก็ขนาดเท่าไหร่นะคะ ตัว SolarEdge Home Battery ของเราขนาด สิบ กิโลวัตต์อาวค่ะ และก็สามารถจ่ายไฟได้ที่ ห้า กิโลวัตต์นะคะ ส่วนน้ำหนักของมันอาจจะหนักนิดนึงค่ะ หนักที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะ ก็ต้องใช้ประมาณ สี่ คนนะคะ ในการติดตั้งตัวแบตเตอรี่นะคะ ตัวแบตเตอรี่ของเราเองนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้ง indoor และ outdoor เลยนะคะ ไม่ว่าจะตั้งพื้นหรือว่าจะยกติดผนัง ของเราก็จะมี accessory ประกอบให้ทุกท่านได้ติดตั้งตามแบบที่ทุกท่านอยากได้กันนะคะ ตัวแบตเตอรี่นะคะก็ของเรารับประกันที่ สิบ ปีนะคะ ไม่นับ cycle ด้วยนะคะ ส่วนถ้าท่านใดที่อยากใช้ไฟตอนที่ไฟดับนะคะ ถ้าเจอไฟดับบ่อยๆ ก็แนะนำตัว Backup Interface เลยค่ะ ตัว Backup Interface ของเราก็รับประกันที่ สิบสอง ปีนะคะ ตัวนี้ ทุกตัวของเรานะคะ สามารถ ดูใน Monitoring ร่วมร่วมกันได้หมดทุกตัวเลยนะคะ ก็จะเห็นการจัดการพลังงาน สามารถเซตค่าได้ อยากจะใช้ไฟสำรองเท่าไหร่ตอนไหนนะคะ ก็เซตได้หมดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ